การจัดการเรียนรู้ของนักศึกษา ปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย เป็นการบริหารการจัดการแนวใหม่ ในรูปแบบองค์กรเหมือนจริง ตามโครงการความร่วมมือ ระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เพื่อเป็นการพัฒนาตนของนักศึกษาในการใช้แนวคิดและความรู้ในวิชาที่เรียนไปบูรณาการเพื่อพัฒนางานที่ปฏิบัติอยู่ พัฒนาบุคลิกภาพและภาวะความเป็นผู้นำเพื่อการเป็นครูมืออาชีพ มีความรัก การเสียสละ มีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักศึกษาได้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา จึงได้จัดโครงการนิเทศการเรียนรู้แบบครุศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้พัฒนาสถานปฏิบัติงาน สร้างความสัมพันธ์ชุมชน และการเข้าสังคมกับผู้อื่น ในเขตพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส การจัดโครงการนิเทศการเรียนรู้แบบครุศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในครั้งนี้ เป็นโครงการที่ดีสำหรับนักศึกษามาก เนื่องจากนักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้การจัดการเรียนรู้ของศูนย์ ซึ่งเป็นการพัฒนาตนของนักศึกษาในการใช้แนวคิดและความรู้ในวิชาที่เรียนไปบูรณาการในการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก เพื่อพัฒนางานที่ตนปฏิบัติอยู่ พัฒนาบุคลิกภาพและภาวะความเป็นผู้นำ ผู้ตาม เพื่อการเป็นครูมืออาชีพ และส่งเสริมการมีความรัก การเสียสละ มีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักศึกษา พร้อมทั้งทำให้นักศึกษาได้พัฒนาสถานปฏิบัติงานจริง สร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างชุมชน และสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นที่หลากหลายในสังคมได้อย่างมีความสุข
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน